ขอความเจริญในธรรม แก่ผู้ที่มาปฏิบัติธรรมทั้งหลาย เป็นอย่างนั้น อย่างที่ อาตมาได้บอกไปผมได้บอกไป การปฏิบัติธรรมนั้นคือการรู้ตัวตั้งแต่ตื่นยันนอน แล้วเข้าใจเหตุผลที่ปรากฏขึ้นในเรื่องการปฏิบัติธรรม ไม่ใช่เป็นรูปแบบเดินจงกรมนั่งสมาธิแบบนี้ไม่ใช่ รูปแบบที่เราทำคือเป็นอิสระเป็นธรรมชาติจริงๆกับการที่เราระลึกรู้กับสิ่งที่ปรากฏขึ้น ถึงแม้เราลืมตาก็ตามหลับตาก็ตามแต่เราก็ยังรู้อยู่นะเป็น แต่รู้ขณะที่เราลืมตา ถ้าเราจิตไม่ตั้งมั่นมันก็จะหวั่นไหว มันก็จะเพลินไปกับสิ่งที่เรากระทบก็เกิดเป็นความโลภความหลงอย่างรุนแรง ไม่รู้เหตุรู้ผลว่าคุณโทษประโยชน์และไม่ใช่ประโยชน์แต่ว่าหลับตาเนี่ยมารู้เรารู้ก็เราก็รู้อยู่หลับตาแล้วก็รู้อยู่นั่นแหละ แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็เหมือนกัน ยินดียินร้ายเหมือนกันมีความโลภความโกรธเหมือนกันเพราะเราหลงในสิ่งเหล่านั้น ที่สำคัญคือเราต้องการปัญญาระลึกรู้ในสิ่งที่ปรากฏขึ้นถึงลืมตาหลับตาเราก็รู้แต่เรามีปัญญาเวลาหลับตาเนี่ยเพราะอะไรเราลดสิ่งที่สื่อสารกับสิ่งภายนอกลงไป มันก็เลยแค่รู้ตัวนั่นนะไปรู้ตัวในขณะปัจจุบันนะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เรารู้นั่นน่ะ สิ่งที่เรารู้นั่นน่ะ มันจะบ่งชี้ว่าเราเข้าใจหรือเปล่า <laughs> รู้แต่เข้าใจมันต่างกันคือเข้าใจด้วยปัญญา รู้อย่างเดียวแต่ไม่เข้าใจไม่มีปัญญา ปรับเปลี่ยนปรับแก้ปรับปรุงพิจารณาไม่มีปัญญา เรามาศึกษาเพื่อการนี้แหละเพื่อการให้เกิดปัญญา ต้องอาศัยความเป็นปกติของทางกาย โดยการทำเป็นปกติพูดเป็นปกติไม่เกิดโทษทุกโทษเวรภัยกับบุคคลส่วนรวมและตัวเอง เมื่อเราเป็นปกติแล้วเราก็มาทำสมาธิให้จิตเป็นปกติ ให้จิตเป็นปกติของกุศลกรรมนะ นั่นเป็นระบบอย่างผู้เมื่อเช้านี้จิตเราเป็นปกติมันมีสองอย่างคือกุศลและกุศล เป็นอย่างเป็นปกติเป็นอย่างนั้นแหละ มันเกิดขึ้นตลอดเวลาตั้งแต่เราตื่นยันนอนเป็นอย่างนั้นเนี่ย เราปรับเปลี่ยนใหม่มาปรับแก้ใหม่ ให้เป็นปกติทางกุศลกรรมเจริญให้กุศลกรรมมันเจริญ พอกุศลกรรมเจริญแล้วเนี่ยพูดออกมาก็ดี มีประโยชน์ ทำก็ดีมีประโยชน์ไม่เกิดโทษกับใครทั้งนั้นเลยเป็นไง นี่คือกุศลเจริญแหละ ไม่กุศลเจริญเรามีอะไรอีกล่ะมีต้อง เราจะมีอะไรล่ะมีปัญหาปัญหาคือทุกข์ปัญหาอะไรแก่เจ็บตายนี่คือปัญหา แต่เมื่อแก่เจ็บตายขึ้นมามีอะไรก็มีความพลัดพรากมีความสมหวังผิดหวังก็ว่ากันไปตามรูปแบบของกิเลสที่มีอยู่นั้นเป็นไง แล้วก็มาศึกษาต่อวางทั้งบุญวางทั้งบาปเป็นไงอย่าเพิ่งไปวางเลยทีเดียวต้องมีหลักยึดก่อน หลักยึดให้เป็น กุศลก่อนเป็นอย่างนั้น นั่นเราไม่ยากถ้าเราเริ่มต้นถูกไม่เราไม่ยากหรอกถ้าเราเข้าใจ ทำตามที่เราเข้าใจในพื้นฐานก่อน แล้วค่อยมันไต่เต้าไปเรื่อยๆความเข้าใจมันจะกระจ่างไปเรื่อยๆแจ้งไปเรื่อย เป็นอย่างนั้น เพราะเรากำลังศึกษาอยู่ทุกเวลาปฏิบัติธรรมทุกเวลาศึกษาทุกเวลา ศึกษาคือเข้าใจเหตุเข้าใจผลในสิ่งที่ปรากฏขึ้นเป็นอย่างนี้ นั้นเรานั่งสมาธิเราต้องปล่อยใจให้สบายให้ปล่อยใจให้ว่างให้สบาย อย่าไปพูดเก่งมันพอนั่งปุ๊บหลับตาปั๊บก็รู้แล้วรู้อะไรรู้ตัวไงถ้าไม่ใช่ลมหายใจก็ได้มันก็รู้อยู่ไหนใช่ไหม นั่งปุ๊บอย่าเพิ่งไปรู้ลมหายใจเลยเอาสบายๆก่อนคลายก่อน นั่งสบายๆรู้ความเปลี่ยนแปลงของร่างกายทั้งหมดเนี่ยพอเริ่มนั่งปุ๊บเริ่มเปลี่ยนแล้วนู่นเปลี่ยนนี่เปลี่ยนนั่นเปลี่ยนเข้าที่แล้วพอเข้าที่ปุ๊บค่อยๆรวมมาที่ลมหายใจ เห็นไหมอย่าเพิ่งไปนั่งปุ๊บรู้ลมเลยนะเราบังคับมันไงยังไม่ได้คลายอะไรเลยนะนั่งสบายๆถึงนั่งสบายๆเราไม่รู้ลมหายใจแต่เราก็ยังรู้ตัวอยู่ ความรู้มันต้องรู้จิตมันต้องรู้นะมันต้องรู้อะไรอย่างใดอย่างหนึ่งจิตนี่แหละเป็นอย่างนั้น เราจะไปเร่งร้อนสบายๆกี่นาทีก็ว่าไป อย่าเพิ่งไปถ้าเรายังไม่พร้อมที่จะรู้ลมปล่อยไปก่อนสบายๆก่อน ไม่รู้ลมไม่เป็นสมาธิแล้วเป็นสมาธิเพราะเรายังรู้อยู่ตรงนั้นนะมันก็เป็นสมาธิแล้วนะฮะรู้อะไรรู้สองอย่างรู้กายรู้ใจ แยกไปสี่อย่างคือกายเวทนาจิตธรรมสี่อย่างในขณะปัจจุบัน จิตสงบเป็นกุศลนะฮะ จิตไม่มีความโลภไม่มีความโกรธไม่มีความหลง กำลังเกิดความรู้สึกในขณะที่มันกำลังเปลี่ยนแปลงทางกายนี้ เรื่องกายมันเริ่มคลายตัวคลายตัวคลายตัวคลายเริ่มเบาเริ่มสบายขึ้นมา ค่อยๆมารู้ลมหายใจเข้าออก เห็นไหมเราไม่ได้บังคับมันค่อยๆถนอมมันไว้เรียกว่าถนอมน้ำใจใช่ไหมถ้าถนอมใจกันเนี่ยมันจะไปด้วยกันได้ดีถ้าไปหือไปอยู่ๆหักละหัก คอเลยไงมันไม่ได้หรอกมันดิ้นเฮ้ยอย่าไปคิดนะอย่าไปคิดยิ่งอยาก ยิ่งอยากให้มันหยุดคิดมันยิ่งคิดยิ่งหูคิดใหญ่เลยกลายเป็นหลักการฟุ้งซ่านเลย ให้ทำง่ายๆสติง่ายๆสบายๆผ่อนคลาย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 ใจเย็นๆไม่ต้องรีบร้อนธรรมะมันต้องช้าๆและจะได้พาเล่มงามไม่ต้องรีบร้อนไม่ต้องเร่งไม่ต้องเร้า เป็นไงเพราะเรารู้ตัวอยู่นั่นแหละใช่ไหมถึงเร่งรู้มันยังรู้อยู่นั่นแหละ เร่งรู้กับค่อยๆรู้มันต่างกันนะเร่งรู้กับค่อยๆรู้มันต่างกันเร่งรู้คือบังคับให้มันอยู่ตรงนั้นเร่งให้มันเป็นสมาธิให้มันอยู่นิ่งแต่ค่อยๆรู้มันค่อยๆรวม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 เป็นสมาธิจนพร้อมรับเนี่ย มันต่างกันระหว่างเร่งรู้กับรู้โดย สภาวะที่เป็นธรรมชาติเป็นมันไม่ต้องรีบร้อนใจเย็นๆใช่ไหมเราก็ยังรู้อยู่ดีนะ ที่เราไม่รู้ลมก็รู้ตัวนั่นแหละอย่างเงี้ย งั้นอย่าไปบังคับมัน อย่าไปบังคับมันให้เป็นอิสระกับความรู้ เมื่อเป็นอิสระกับสิ่งที่เรารู้แล้วเป็นไง สิ่งที่ต้องพึงระวังคือ ไปแบ่งฝ่ายแบ่งพวกเฮ้ยสิ่งที่เราไม่ชอบไม่เอาแล้วไม่ถูกใจไม่เอาแล้วจัดการปรุงแต่งเพื่อให้มันดีขึ้นมา เฮ้ยสิ่งที่เราชอบเอาแล้วจัดการปรุงแต่งมันเจริญให้มันดีดีดีต่อไปดีต่อไป นี่เป็นอย่างนั้นสิ่งที่ระวังคือตัวนี้ เพราะถ้าเราทำสิ่งนี้ขึ้นมาจัดการขึ้นมาเนี่ยไม่ตรงใจเอาแล้วยิ่งไปใหญ่เลย แต่ แรกๆก็โอ้ไม่ยังไม่ค่อยจะอยู่อยู่แล้วยิ่งไปจัดการกับมันยิ่งไปใหญ่ยิ่งฟุ้งยิ่งเฟ้อใหญ่เป็นอย่างนั้นเอง นั่นต้องรู้จังหวะด้วยจังหวะอย่างนี้ควรใช้อุบายอย่างไรต้องดูจิตในเวลานี้ไม่ใช่หลวงพ่อพูดอย่างนี้เราพยายามทำไม่ได้หรอกจิตไม่พร้อมเพราะจิตไม่พร้อมกับการงานที่ให้มันเราต้องดูจิตว่าการเวลานี้จิตสมควรการงานอย่างไรกับจิตอันนี้เป็นไงอย่างคนเก่งช่างซ่อมคนเก่งคอมพิวเตอร์คนเก่งเรื่องระบบไฟเราไปใช้คนเก่งเรื่องระบบไฟไปทำคอมพิวเตอร์ไม่ได้ เป็นไง ไอ้ระบบคอมพิวเตอร์ไปเป็นช่างซ่อมไม่ได้เพราะไม่ถนัดไม่ชำนาญนั่นดูใจของเราว่าใจเราต้องการอะไรเนี่ยอ๋อใจมันฟุ้งซ่านอ๋อต้องมาดูลมหายใจก่อนบังคับดูลมหายใจก่อน ให้มีพลังงานก่อน มันฟุ้งซ่านมันอยู่ไม่ได้อ๋อใจตรงนี้มันอยู่ไม่ได้มันไม่ยอมอยู่กับลมหายใจดูซิมันต้องใช้อุบายอะไรต่อไป มันต้องฉลาดอย่างนี้ฉลาดอย่างนี้มันถึงจะไปได้ เราไม่ใช่นั่งซื่อๆนั่งเบ้อๆไม่ใช่ใช่ไหม <laughs> ข่มอย่างเดียวทนอย่างเดียวไม่ได้มันต้องดูด้วยรูปแบบของมันต้องทำอย่างไรนี่คือฉลาดรู้ ไม่ใช่รู้แต่ไม่ฉลาด <laughs> ฉลาดรู้ว่าควรจะจัดการอย่างไรอุบายอย่างไรมันถึงจะนุ่มนวลดูกลมกลืน ดูเป็นกุศโลบายที่ดีนี่อย่างเงี้ย ไม่ใช่นั่งปุ๊บเอาเลยอย่างเดียวไม่ใช่ มันต้องดูอย่างนี้ก่อนนะฮะ นี่เริ่มฉลาดขึ้นมาแล้วใช่ไหมแต่ก่อนเราทำด้วยความเข่าด้วยรู้ว่าโอ้ต้องข่มต้องบังคับมันเนี่ยแต่นี้ไม่แล้วอิสระอิสระโดยธรรมชาติ เพราะธรรมะคือธรรมชาติอิสระที่มันทำหน้าที่มันไปเองเนี่ย แต่รู้ธรรมชาตินั้นๆโดยไม่ขัดแย้งไม่โต้แย้งแต่พิจารณาด้วยเหตุด้วยผลด้วยปัจจัยมันไม่สงบเพราะอะไรเหรอมันฟุ้งซ่านเพราะอะไรเหรอเป็นอย่างนั้น และอย่างหนึ่งพยายามดูว่ามันอยู่ตรงนี้อยู่กับลมหายใจเนี่ยมีความรู้สึกอย่างไร เมื่อมันฟุ้งซ่านแล้วมันรู้สึกอย่างไรบ้างมาเปรียบเทียบกันระหว่างสองประการเนี่ยระหว่างหยุดนิ่งกับฟุ้งซ่าน เป็นอย่างนั้น จิตเราเนี่ยมันหนีความทุกข์มาตั้งนานแล้วไม่ใช่เพิ่งหนีหรอกเมื่อเราดูอย่างนี้แล้วมันจะรู้อ๋อความสงบเป็นอย่างนี้เองเป็นปิติมีความสุขเกิดขึ้นจิตมันจะละเองมันจะรู้เองแล้วมันอยู่ตรงนั้นเองโดยธรรมชาติ แล้วมาอยู่ตรงนี้แล้วมีอะไรเกิดขึ้นล่ะติดกับสิ่งที่เราละวาง <laughs> ปล่อยวางอารมณ์ได้ติดนะอารมณ์ความสุขติดไปติดอีกขั้นแล้ว <laughs> ไปติดความสุขที่ได้จากความวางเราพยายามปล่อยวางได้ พอปล่อยวางได้ปุ๊บติดความสุขกับความปล่อยวางไปไหนไม่ได้อยู่ตรงนี้แหละเป็นอย่าง มันต้องระวังให้ดียิ่งจิตยิ่งมีความละเอียดอ่อนมีกำลังมากดีกิเลสมันจะ ตามตลอดเวลา เป็นอย่างนั้น มันก็ฝากพวกเราเอาไว้ให้ตั้งใจแล้วกันตั้งใจทำแต่โดยละมุมละม่อมโดยสบายสบายโดยอิสระโดยเสรีเป็นอย่างนั้น เสรีหมายความว่ามันจะเกิดขึ้นเรายอมรับทั้งหมดเลยแต่เราไม่ตามมัน ไม่จัดการไม่ตามนี่คืออิสระเป็นอย่างนั้นอิสระตามที่มันทำในกระบวนการธรรมชาติก็อิสระไป แต่เราไม่ทำตามมันไปให้เป็นแต่รู้มันเกิดอะไรขึ้นไม่แยกพวกไม่แบ่งพวก เป็นอย่างนั้น ก็เราจะได้ เห็นความจริงที่ปรากฏขึ้นในขณะปัจจุบันไม่ยากหรอกเพียงเรา ตั้งใจแล้วกันใส่ใจสนใจเป็นอย่าง วันนี้การอาวาสเราเพียงเท่านี้แหละเดี๋ยวเราก็ไป ปฏิบัติหน้าที่ของเรา ไปภาวนาได้